การใช้ relative pronoun นะคะสำหรับคำนี้จะเป็นคำสุดท้ายที่อยู่ในกลุ่ม pronouns นะคะที่ครูยกมานะคะ ซึ่งเด็กๆดูได้จากตรงนี้นะลูก นี่ค่ะ relative pronoun ที่ครูเรียงมาให้นะคะ ใน 2 ตัวแรกที่ครูสอนมาคือคำว่า who แล้วก็คำว่า whom นะคะคำต่อมาเป็นคำว่า which or that นะคะ แล้วก็ episode ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดไปในส่วนของคำว่า whose นะคะคำว่า whose แล้วก็คำว่า of which ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับ episode นี้เราก็จะมาพบกับคำสุดท้ายสำหรับในกลุ่ม relative pronoun ตรงนี้นะคะ ก็คือคำว่า where นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราจะนำคำว่า where มาใช้นะคะกับการแทนคำนามอย่างไรนะคะ แล้วก็นำมาเชื่อมในประโยคอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค หัวข้อตรงนี้นะคะ where มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นประโยค questions หรือว่าเป็นคำถามปกติ where จะแปลว่าอะไรนะคะ where จะแปลว่าที่ไหน ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อมันมาทำหน้าที่ในลักษณะเป็น relative pronouns นะคะ ก็คือการใช้แทนอะไรนะคะลูก การใช้แทน noun หรือคำนามนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวมันเองมีหน้าที่เป็น pronouns เป็นสรรพนามถูกต้องไหมคะ นอกจากการนำคำว่า where ไปแทนที่นะคะ instead noun แล้วเรียบร้อย ยังมีหน้าที่ในการใช้เชื่อมนะคะ sentence หรือว่าเชื่อมประโยคนะคะลูก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคำว่า where นะคะ ถ้าเปลี่ยนมาเป็นลักษณะการแทนที่ noun แล้วก็การเชื่อมประโยคจากเคยแปลว่าที่ไหน มันก็ยังคงรากศัพท์ใกล้เคียงกันค่ะ ถ้าแทนแล้วจะแปลว่าที่ซึ่งนะคะ ถ้าแทนคำนามแล้วเนี่ยจะแปลว่าที่ซึ่ง แล้วก็ถ้านำมาเชื่อมประโยคก็แปลว่าที่ซึ่ง ดังนั้นนะคะคำว่า where เนี่ยที่มาจากคำว่าที่ไหนใช่ไหมตรงนี้นะคะจะมีความหมายว่าที่ซึ่ง โอเคไหมคะ เราใช้แทนอะไรคะ ใช้แทนเจ้าคำนามที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของ place นะคะ ก็คือสถานที่นึกออกไหมคะ โอเคนะ ดังนั้นเมื่อเราเจอคำนามด้านหน้าประโยคหลักเนี่ยเป็นเจ้า place หรือสถานที่นะคะ เราจะแทนที่คำดังกล่าวตรงนี้เป็นคำว่า where โอเคไหมคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย where เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะคะลูก ตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปแยกว่า subject จะใช้ตัวไหน แล้วก็ object ใช้ตัวไหนนะคะสำหรับคำว่า where เราจะสามารถนำไปแทนในส่วนที่เป็น subject ประธานค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็น object กรรมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า where นะคะลูก ลูกจดได้เลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้เราจะนำไปใช้กับ subject ได้นะคะ ใช้กับ subject ได้ หรือใช้กับ object ก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งประธานและกรรมเลยนะคะลูก โอเค ทีนี้นะคะ เราจะเอาคำว่า where เนี่ยนะคะ เอาไปแทนละนะคะ แล้วก็จะเอาไปเชื่อมแล้ว ทีนี้มันจะแทนอย่างไร มันจะเชื่อมอย่างไรนะคะ เด็กๆมาดู 2 บรรทัดสำคัญตรงนี้นะคะ 2 ข้อ 2 ข้อ อ่ะในข้อแรกนะคะ เดี๋ยวครูขยับลงมานิดนึงนะคะ หนูเห็นบอร์ดหรือเปล่า โอเคค่ะ ในส่วนแรกเนี่ย เวลาที่ลูกจะนำคำว่า where ไปใช้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อเรานำคำว่า where เข้าไปแทนที่คำนามนั้นๆแล้วนะคะ เช่นหนูพูดถึงสถานที่ใดอยู่ แล้วเราก็เอาคำว่า where เนี่ยที่แปลว่าที่ซึ่งเนี่ยเอาไปแทนคำนามเรียบร้อยนะคะ สมมุติว่านี่เป็นคำนาม แล้วครูก็เอาคำว่า where ไปแทนเรียบร้อย ทีนี้เวลาไปแทนเนี่ย อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ where เข้าไป หนูอย่าลืมนะคะ ที่เราจะต้องตัด preposition หรือว่าถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าบุพบทอะค่ะนะคะอ่ะถ้าภาษาอังกฤษเรียก prepo เนาะโอเค เมื่อเรานะคะนำคำว่า where ไปแทนสถานที่เรียบร้อย หนูอย่าลืมนะคะ ประโยคไหนมี where ตัดค่ะ ตัด preposition ออก preposition คืออะไร preposition คือการบอกตำแหน่งค่ะ ซึ่งการบอกตำแหน่งเนี่ยยกตัวอย่างก็เช่น in on at under behind blah blah นะคะ การบอกตำแหน่งว่าอยู่ข้างในข้างนอกสถานที่อยู่อย่างไรนะคะ ข้างหน้าข้างหลัง นั่นคือตำแหน่ง preposition ดังนั้นนะคะ เมื่ออันดับที่1นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ อันดับที่ 1 เมื่อเราได้ where แล้ว อย่าลืมที่จะตัดค่ะขออนุญาตไฮไลท์เลยแล้วกัน ตัดอะไรคะ ตัด preposition ออก กากบาททิ้งเลยค่ะที่รัก ตัดออกไปเลยนะคะ กลุ่มที่เป็น preposition ทั้งหมด มองชัดไหม ไม่ว่าจะเป็น in on at under นะคะ behind in front of above blah blah ตัดออกค่ะ ตัดออกทุกครั้งที่มีการแทนที่ where โอเคไหมคะ นะ อันนี้กรณีคำว่า where นะคะ แต่ลำดับที่2อันที่2นี่ก็คือ ถ้าหนูไม่ใช้คำว่า where นะคะ หนูสามารถใช้คำว่า that นะคะ that แทนคำว่า where ได้ นึกออกไหมคะ เพราะว่าคำว่า where เนี่ยที่ซึ่งเนี่ย ถ้าเราแทนว่า where แปลว่าที่ซึ่งได้ แล้วละไปใช้คำว่า that ก็ได้เช่นกัน แต่เทคนิคการใช้มันต่างกันตรงที่จะมีตัว preposition in on at หรือว่าไม่มีเท่านั้นเองนะคะ กรณีแรกที่ครูพูดไปตรงนั้นก็คือ ถ้ามี where แทนที่เนี่ย เราจะทำการทำไมนะคะ ตัดเจ้า in on at ออกก่อนนะคะ แต่ถ้านะคะเด็กๆใช้คำว่า that ลงไปนะคะ ใช้คำว่า that ลงไป เราจะต้องยังคงมีเจ้าตัว in on at under หรือ preposition ต่างๆ เหล่านั้นอยู่ โดยที่ทำยังไงคะ ยังคงวางไว้ข้างหลัง verb อยู่นะคะ โอเค ดังนั้น ครูขอเขียนตรงนี้ว่า เป็นverb เป็นแทนตัว v นะคะ มองชัดไหมเดี๋ยวครูเพิ่มขนาดก่อนนะคะอ่ะ verb ครูใช้เป็นตัว v ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ตามด้วย preposition ซึ่ง preposition จริงๆ มันมีหลายคำมากนะคะ แต่ขออนุญาตยกตัวอย่างมาเขียนเพียงแค่ in นะคะ on แล้วก็ at แต่ครูใช้ตรงนี้ blah blah ไปข้างหลังเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีมากกว่านี้นะคะ แต่ทำให้เราจดจำได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆเห็นว่าครูเขียน in on at แล้วเมื่อไรเนี่ย เดี๋ยวคำอื่นที่เราจะต้องนำมาใช้การวางตำแหน่ง preposition หนูจะพอนึกออกขึ้นมาเอง นึกออกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า above นะคะ หรือว่าจะเป็น under นะคะ หรือว่าเป็น in front of หรือจะเป็น behind นะคะ เดี๋ยวมันมาเองนะลูกนะ ดังนั้นในกลุ่ม preposition ขออนุญาตเขียนไว้เพียงเท่านี้ในวงเล็บนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้สรุปนะคะสองข้อนี้ที่เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง sentence หรือประโยคให้ทุกคนได้เห็นเนี่ย อันดับแรกอันที่หนึ่งหากมี where จะต้องตัดอะไรคะ ตัด preposition ออก ถ้าใช้ that ไม่ใช้ where นะคะ ใช้ that อย่าลืมค่ะ ที่จะเอาเจ้า preposition หรือพวก in on at ทั้งหลายเนี่ย เอาไปไว้หลัง verb โอเคไหมคะ ยังคงมีอยู่นะคะ แต่เพียงแค่จะต้องวางไว้หลัง verb เดิม โอเคไหมคะ โอเค let's see to the first example นะคะ ดูตัวอย่างแรกนะคะ ดูตัวอย่างแรก example นี้ว่าอย่างไร This the town where I live now เห็นอะไรไหมคะ This the town นะคะ where I live now หนูคะ relative pronoun เป็นการพูดถึงประโยคที่ต้องมีการเชื่อมถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะ มีส่วนหน้าที่เห็นว่าเป็นประโยคหลัก และมีส่วนหลังที่เป็นลักษณะของประโยคย่อยหรือว่าประโยครอง โอเคไหมคะ แล้วก็จะต้องมีลักษณะของการแทนคำนามเข้าไปก็คือคำเชื่อมตรงนี้ ซึ่งหัวข้อนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่คือคำว่า where โอเคนะคะ ทีนี้ก่อนเราจะแทนเราต้องหา noun ให้เจอหรือว่าหาคำนามให้เจอนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับ sentence นี้นะคะ sentence นี้ที่ถูกรวมไว้เรียบร้อยเนี่ยลูก เด็กๆค่ะลอง looking for นะคะ ลองหา noun ดูสิคะคำนามอยู่ตรงไหน This the town where I live now หนูเห็นคำว่า the town ไหมคะ The town แปลว่าเมืองนะคะ เป็นเมือง ดังนั้นตำแหน่งตรงนี้อ่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้มันคือ noun ค่ะลูกขา noun ตรงนี้เป็น the town the meaning of the town is เป็นอะไรคะ เมือง มันคือ place มันคือสถานที่ โอเคไหมคะ ดังนั้น this is สถานที่ this is the town พอเราจะแทนคำนามตรงนี้ลงไปนะคะ เราจึงใช้คำว่า where ที่แปลว่าที่ซึ่งนะคะ ที่ซึ่งจึงเป็นตัวเชื่อม นี่ค่ะ เป็นตัวแทนคำว่า the town โอเคไหมส่วนที่ซึ่งอย่างไรก็ไปขยายด้านหลัง ขยายว่า I live I live คือฉันอาศัย อาศัย สังเกตนะคะเด็กๆ เขาเขียนว่า I live now มันเคยมีอะไรหลัง live มาก่อน โอเค เดี๋ยวครูขยายนิดหนึ่ง เด็กๆ คะ verb คือกริยาสำหรับข้อนี้คือคำว่า live นะคะคำว่า live อ่ะ ครูให้เด็กๆดูก่อน หนูเห็น live ตรงนี้ไหม ตรงนี้เราเรียกมันว่า verb นะคะ เราเรียกมันว่า verb ซึ่งปกติมันจะต้องมีคำว่า in นะคะ in อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะปิดคำว่า now ก่อนนะคะ เพื่อให้หนูดูชัดๆ ครูปิดคำว่า now ไว้นะคะ จะได้คำว่า I live in I live in หมายถึงว่า this is the town เมืองเมืองนี้นะ ที่ซึ่งฉันน่ะอาศัยอยู่ อ่ะ ครูปิดคำว่า now ไว้ เห็นไหมคะ This is the town where I live in I live in นะคะ แต่บังเอิญว่าที่เราเรียนมาเป็นไงคะ กฎของมันบอกว่าอะไร หากเรานะคะทำการเอาคำว่า where ไปแทนที่คำอะไรคะ แทน noun ไม่ใช่แทนที่ค่ะ พูดผิด แทน noun แล้วนะคะ เมื่อมี where ในประโยค เราจะต้องทำการตัด preposition ก็คือพวกคำบุพบททั้งหมดทิ้งนะคะ ดังนั้นเด็กๆคะมาตัดพร้อมๆกันค่ะ ตัดคำว่าอะไรออกสำหรับประโยคนี้นี่ค่ะ ตัดคำว่า in เห็นไหมคะ พวกเราจะตัดคำว่า in ออกค่ะ ไม่เขียนนะ ปกติ in จะอยู่อย่างนี้เลยค่ะ โอเคป่ะ in now this is the town I live in now แต่บังเอิญมีคำว่า where อ้าว ตัด in ทิ้ง ตัด in เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น in หายไปค่ะ เหลือแค่ I live now แค่นั้นนึกออกไหมคะ This is the town where I live now นี่เป็นเหตุเพราะอะไรคะ เหตุเพราะ where นะคะ where เป็นเหตุสังเกตได้นะคะ จึงไม่มี in นะคะอ่ะแต่ค่ะลูกค้าแต่มาดูประโยคนี้กันมาแต่ตรงนี้ค่ะ แต่ประโยคเดียวกันเนี่ยนะคะ This the town I live in now ครูปอยนะคะ จะเปลี่ยนจากคำว่า where ไปเป็นคำว่าอะไรคำว่า that โอเคป่ะ ไปเป็นคำว่า that เพราะฉะนั้นจาก where นะคะ เปลี่ยนไปเป็นคำว่า that แบบนี้ เป็นยังไงนะเอากลับขึ้นไปตรงไหนคะ กลับขึ้นไปที่หัวข้อที่เราเพิ่งพูดมา ถ้ามี where ตัด in on at ออกไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น that อย่าลืมที่จะหา verb ให้เจอก่อน หลังจากเจอ verb เสร็จ ลูกขาอย่าลืมค่ะ in on at ยังมีอยู่ แต่แค่ไปตามตูดต้อยๆ เจ้า verb เท่านั้นเองนึกออกไหมคะ โอเค ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะใช้คำว่า that ไม่ใช่ where จะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ This the town that I live หนูเห็นคำว่า in ไหมคะ นี่แหละค่ะ in In อยู่ไหนคะ อยู่ตรงนี้ เห็นที่ครูไฮไลท์แดงไหมนะคะ แล้ว in อยู่ยังไงคะ อยู่ข้างหลัง verb verb คือคำว่า live โอเคไหม love คือคำว่า live นะคะอ่ะข้างบน live ครูเขียน v จุดไว้ให้นะคะอ่ะ v จุดค่ะ verb นะคะ verb บวกอะไรนะคะลูก verb บวก in นะคะ ถึงจะทำไมคะ ถึงจะถูกต้องและเสร็จสมบูรณ์สำหรับการนำคำว่า that นะคะมาใช้ในประโยคเชื่อมด้วยคำว่า where หรือ that นะคะ โอเคนะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือประโยคที่กล่าวเกี่ยวกับ the school I studied last year the school I study in นะคะ the school I study in ก็คือโรงเรียนน่ะที่ฉันได้เรียนค่ะ I studied in ได้เรียนอยู่ในนั้นนะคะ last year ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะคะ The school I study in last year ถ้าลูกจะเชื่อมนะคะว่าสถานที่ที่ I เนี่ย study in กับโรงเรียนใช่ไหมคะ หนูหาคำนามในประโยคนี้ให้เจอ ประโยคนี้คำนามที่เราเห็นกันนะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะคำว่า the school เห็นไหมคะ the school เสร็จแล้วยังไงต่อ ขยายด้วยการบอก I study in แต่ลูกจะเชื่อมด้วยคำว่า where คือที่ซึ่งถูกต้องไหมคะ The school where I study in มีคำว่า where เกิดอะไรขึ้นนะคะลูก เดี๋ยวหา verb ก่อน verb คือคำว่า study เห็นไหมนะคะอ่ะครูเขียนให้ค่ะ verb คือ study แต่ถ้าเจอคำว่า study แล้วตอนแรกต้องเป็น study in แต่มีคำว่า where ทำไมนะคะ ตัดออกค่ะอ่ะทุกคนตัดพร้อมกันค่ะ ตัดคำว่า in นะคะ โอเค The school where I study in last year ครูปอได้ทำการตัด in ออกเหลือแค่ The school where I study last year was หอวังนะคะ was หอวัง เป็นการอธิบายขยายอีกว่า the school ตรงนี้คืออะไรคะเนี่ยขยายให้ชัดว่าเป็นโรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนหอวัง นึกออกไหมคะ The school I studied last year was หอวังนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ where แต่เราใช้ that จะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดก็คืออ่ะหา verb ให้เจอ verb คือ study นะคะ และคำว่า in จะยังคงอยู่ โอเคไหมคะ นี่ค่ะ verb คือ study และต้องบวกคำว่า in ด้วยถึงจะถูกต้องนะคะ โอเค ดังนั้นนะคะ เด็กๆก็ลองมาสรุปกันดูว่า ถ้าเราจะเอาคำว่า where มาใช้เชื่อมทำอย่างไรคะอ่ะสรุปค่ะ where ใช้แปลว่าอะไรนะลูก where แปลว่าที่ซึ่งนะคะ ใช้กับอะไรคะ ใช้กับ สถานที่ โอเคไหมสถานที่ ซึ่งสถานที่สามารถนะคะ สามารถเป็นยังไงลูก ใช้ได้ทั้งที่เป็น subject นะคะ ใช้ทั้งที่เป็น subject และก็เป็นอะไรลูก object ได้เลยนะคะ โดยที่ถ้าเด็กๆนะคะ จะเชื่อมเขาด้วยคำว่า where หนูอย่าลืมทำไมคะ อย่าลืมตัดอะไรลูก ตัด preposition โอเคไหมอ่ะ แต่มันมีมากกว่านี้นะคะอ่ะตัด preposition ออกเขียนแบบนี้ให้เห็นชัดๆนะคะ ส่วนอีกข้อที่ 2 ถ้าลูกจะใช้คำว่าอะไรคะ that แป๊บหนึ่งนะคะ เขียนไม่สวยเลยอ่ะ ขออนุญาตลูกฟ้า that นะคะ that หนูจะต้องเป็นยังไงคะ ยังคงต้องหา verb ให้เจอ แล้วเราก็ใส่นะคะ เจ้าพวก in on at ลงไปอยู่นะ อย่าลืมนะคะ แค่นี้เองนะคะสำหรับการใช้ where แล้วก็ that นะคะเมื่อกี้ครูลืมเขียนเลข 2 โอเคนะคะอ่ะสำหรับ episode นี้เราก็จะจบกันไปในส่วนของการใช้ relative pronoun คำว่า where เป็นคำสุดท้ายนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปต่อกันใน episode ต่อไปคือการเรียนรู้เรื่อง complex sentence นะคะว่าวิธีการรวมประโยค simple ให้เป็น complex sentence ทำอย่างไรนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆย้อนกลับไปดูนะคะว่าการใช้นะคะการใช้ relative pronouns นะคะทั้งหมดใช้อย่างไรนะคะ การใช้ relative pronoun ทั้งหมดใช้อย่างไร ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ นี่นะคะว่า who whom นะคะ which or that ใช้อย่างไร แล้วก็ whose or of which ใช้ยังไง และในตัวสุดท้ายที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อสักครู่ก็คือคำว่า where นะคะอ่ะกลับไปฟังนะคะ 1 2 3 ย้อนกลับไปดูประมาณ 3 EP เองนะคะ แล้วก็คำว่า where จะเป็น EP ที่ 4 ถูกไหมคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ รวบรวมการใช้ relative pronoun คล่องแล้วนะคะ ให้เรามาพบกันใน episode ถัดไป ซึ่งเราจะมาทำการรู้จักว่า sentence ในรูปแบบต่างๆนะคะ มีความเหมือนกันยังไงนะคะ รวมร่างกันแล้วจะได้เป็นประโยคแบบไหน แล้วเราจะทำการรวมประโยคเราจะทำได้อย่างไรนะคะะเดี๋ยวเราพบกันสำหรับ next episode ค่ะ